ครับวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งคันครับ กับคูโบต้ารุ่น L34 ฮะ อันนี้โครงหลังคาก็จะเป็นแบบนี้ครับ คันนี้ก็มีเปลี่ยนครับ ตามอายุงานฮะก็ส่วนใหญ่เขาจะคลัตช์ส่วนใหญ่คลัตช์จะหมดนะฮะ แล้วก็คันนี้ก็ซีลคอเกียร์นะฮะแกนเกียร์ที่สวมกับคลัตช์นะ ก็มีรั่วซึมนะเราก็สั่งมาเปลี่ยนด้วย ก็จะเป็นตัวนี้เล็กๆนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากฮะตัวนี้ก็ซีลน้ำมันก็เปลี่ยนด้วยไปเลยครับเพราะว่าถ้ามันรั่วเราก็จะ ต้องมารื้ออีกรอบหนึ่งฮะนี่เราก็เปลี่ยน แผ่นคลัตช์ตอนนี้ก็เป็นแผ่นคลัตช์เบิกศูนย์ฮะ ส่วนหวีนะฮะอันนี้ ลูกค้า ต้องการใช้ของเดิมนะเราก็เอาไปเจีย มาให้นะครับทั้งหน้าไฟวินนะฮะอันนี้ไม่ได้ปาดออกนะฮะเจียล้างหน้าครับ อันนี้ก็รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนที่มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะอันนี้เราก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ พวกซีลยางต่างๆก็จะ แข็งตัวนะแล้วก็กันน้ำมันไม่อยู่นะครับ ก็มีการรั่วซึมตามอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะประกอบกลับคืนนะฮะเพราะว่าบรรยากาศมืดครึ้มฝนกำลังจะมาครับ